มาเป็นไงบ้างเอ่ย
วันเกิดที่วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างลูก
ครับ
กีตงกีตาร์นี่คือ request เอง
เดี๋ยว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 วันเกิด
เอ่อวันเกิดปีนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ทุกคนเอ่อให้กำลังใจกันเยอะมาก แล้วก็ให้คำอวยพรกันเยอะมาก ก็ขอบคุณทุกฝ่าย ขอบคุณทุกคนที่ช่วย support ไม่ว่าต่างประเทศในเมืองไทยแล้วก็ที่มาที่งานครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆครับผม
แฟนคลับจัดเต็มขนาดไหนสำหรับแฟนคลับเรา
จัดจัดเต็มมากคือแบบอย่างเช่นเอ่ออีเวนต์วันที่ เจ็ด หลังจากเนี้ยหลังจากวันเกิดผมก็คนก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาสุขสันต์วันเกิดกันเยอะมากๆเลยก็ดีใจมากเลยครับผม
แต่คนข้างๆล่ะ
อ่ะคนข้าง
อ่ะ
ผมนะครับผมก็เอาจริงๆแล้วผมอยากจะสารภาพครับตอนแรกอะผมนึกว่าวันเกิดเขาก็คือวันที่เก้า
อ่าก็มารู้
ๆแรงมาก
แล้วทีนี้แล้วแล้วแล้วทีนี้คือคือวันที่สามผมก็แบบเฮ้ยวันเกิดภูวินทร์มันวันที่ห้านี่หว่าใช่แล้วก็แบบจริงเราก็แฮปเขาเร็วนะ
ดิ
ใช่
ผมพูดแฮปไปกี่รอบคุณบอกเขาสิ
เออ
ประมาณร้อยรอบได้ครับ <laughs> คือให้ context อย่างนี้ก่อนครับผมเอ่อวันที่ เก้า เป็นงานวันเกิดที่จัดกับแฟนคลับ
เออ
คือเหมือนแบบเอ่อ แฟนคลับก็มาฉลองวันเกิดด้วยกัน แล้วเขาอะมาด้วย เขาก็เลยอาจจะเขาก็เลยคิดว่าเป็นวันที่ เก้า
เออ
ตามคิวงาน
เออ
จำคิวงานใช่เพราะว่าตอนแรกทำงานทุกวันใช่
ใช่ตามคิวงานคือวันที่เก้า
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่ของขวัญก็มีเซอร์ไพรส์พิเศษให้เขา
อ๋อครับผมใช่ครับก็คือนั่นแหละครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นกันครับผมเครื่องเล่นดนตรีนะฮะ
เออ อ่าแต่ทำไมให้กีตาร์เขาอ่ะไป
ครับ กี กีตาร์หนึ่งตัว
คือตอนแรกอะผมถามเขาก่อนหน้านี้ว่าเออแบบว่าวันเกิดอะอยากได้อะไรเพราะว่าคือเราก็อยากจะซื้อของที่แบบว่าที่ชอบให้อะไรอย่างงี้แบบว่ากลัวซื้ออย่างอื่นมาแล้วแบบไม่ถูกใจจะไม่ชอบอะไรก็อยากจะซื้อของที่เขาแบบว่าใช้แล้วเออมันใช้
อืม
แสดงว่านี้เขาก็
ประโยชน์ได้
request เอง
ก็ใช่เขาบอกว่าเอออยากได้กีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมก็ ตอนแรกตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะจริง ๆ เพราะว่ามันราคาสูงแต่พอจริงๆแล้วก็แบบ
เออ อ่า
โอ้
เป็นยังไงบ้างคะพอได้มาแล้ว
ก็เป็นไงบ้างว่าเห็น
<laughs> ครับ
พอได้หยิบจับแล้วเป็นไงบ้าง
พอได้จับแล้วก็เมื่อคืนเปิดไลฟ์เลยครับผม
หมดแล้วเลย
เมื่อคืนเปิดไลฟ์เล่นโชว์เลยครับเอากีตาร์ตัวใหม่โชว์เลย
เปิดร้านอ่า
เรียกว่าเป็นของขวัญที่ถูกใจใช่ไหมคะคุณค่ะ
ใช่ ครับก็น่าจะได้เอามาออกงานครับผม
โอ้ อยากได้มาก
เออ
เออ
ตอนนี้ก็คืออยากได้มากตอนแรกไปไปร้านดนตรีใช่ไหมถามผมว่าเฮ้ยเอาตัวไหนดีตอนแรกตอนแรกเลือกก่อนเลือกอันเล็กๆสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งบอกเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะอยากไปดูตัวหนึ่งแล้วก็เข้าไปในห้องแล้วก็แบบเนี่ยอยากได้ตัวนี้แล้วมาดูราคาก็โหครับ
ใช่ใช่ <laughs>
เออ
ผมแต่ว่า
เลือกตัวเองเลยเหรอว่าเอาตรงไหน
ไอนะครับผม
เลือกเองเลยครับผม
เอ
<laughs>
อ
เลือกเองเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปเลือกเหรอ
เลือกเองเลย
ก็ ก็ไปด้วยกันครับผมที่ตรงนี้เลยตรงร้านที่พารากอนเลยครับผม
อ่าไปด้วยกัน เออ
ตรงนี้
อ๋อแปลว่าบอลก็
อ๋อ
ใช่
คือจ่ายเงินอย่างเดียว
เราเราเป็นหน้าที่จ่าย
ครับผมเข้าใจกันใช่ครับ
<laughs>
ก็วันเกิดวันพิเศษมันมีแค่ปีละครั้งครับผมก็นั่นแหละนิดหน่อยนิดหน่อย
อย่างนี้กังวลไหมเดี๋ยวพอวันเกิดเขาเราจะยังไงดีคุย
เขาบอกแล้วว่าวันเกิดปีหน้าถ้าเกิดอยากได้เบสจะซื้อให้นะพูดแบบนี้
โอ้
เออใช่เพื่อจะได้มาเล่นด้วยกันครับผม
อ่
เออ
เป็นวงกีตาร์เบส
า ตั้งวงเลย
ก็ใกล้ละใกล้ตั้ง
ครับขาดกลองครับ
เออ
นอกจากแล้วกับแฟนคลับเป็นยังไงบ้างกับ meeting แฟนคลับ
ไอ้นะครับ
อยากวันที่เก้าที่ไปเจอแฟนคลับ
วันที่เก้าไปเจอแฟนคลับแฟนคลับทุกคนน่ารักมาก คือทุกคนมาด้วย energy ที่แบบ พร้อมที่จะมาสนุกกับเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเออปีนี้เป็นวันเกิดที่เราพยายามจะช่วย cheer up ทุกคน แล้วก็พยายามจะมีอะไรพิเศษสำหรับคนที่เสียสละมาในวันนั้น เพราะว่าวันนั้นก็มีคนที่แบบเอ่อมาในวันเกิดตัวเองด้วย ก็พยายามจะทำอะไรนู่นนี่นั่นให้เอ่อทุกคนมาและคุ้มค่าครับผม
เรียกว่ามอบหนักว่าความสุขให้กันและกัน
ครับผมใช่
อ่ะภูวินถามถึงเหตุการณ์ที่หน้าตึกหน่อยที่แบบเออมีการดึงแขนอะไรอย่างเงี้ย
อา เรื่องซาเซ็ง
อ๋อ
เรื่องแก่ เป็นไงบ้างเหตุการณ์นั้นเล่าเล่า
ยังอยู่ดีไหมคะยังอยู่ดีไหมคะ
เล่าเล่า
ไม่อยู่
เล่าจังหวะนั้นหน่อยสิ มันเกิดอะไรขึ้น?
เออคือจริงๆแล้ววันนั้นต้องบอกว่าคือวันที่เราไปซื้อกีตาร์กันเนี่ยแหละ
ใช่
อ๋อวันนั้นเลย
ที่พารากอนแล้วใช่ครับผมก็เออก็มีตั้งแต่ตรงพารากอนแล้ว แล้วก็ผมก็ได้นั่ง บี ที เอส ไปเอ่อไปเก็บของแล้วก็ไปที่ตึกครับไปทำงานต่อ แล้วทีนี้ก็เอ่อก็เจอแฟนๆคลับที่อยู่ข้างล่างตึกเนี่ยแหละครับก็จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากครับคือเขาเขาขอเราถ่ายรูปแล้วก็เอ่อตอนแรกปฏิเสธไปเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าใครขอถ่ายรูปผมจะให้แต่ว่าเผอิญวันนั้นผมรีบไปที่อื่นต่อ
อา
ก็เลยปฏิเสธไปแล้วก็เกิดภาพอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยแหละครับซึ่ง
คือเขาพยายามดึง ดึงรั้งเราไว้ หรือยังไงครับ?
ก็ก็ดึงไปถ่ายรูปอะครับผมซึ่งไม่ได้อะไรครับก็แค่จะบอกว่ามันเป็นเอ่อผมจะพูดยังไงดีก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือผมตกใจเอ่อหน้าที่ออกไปคือผมตกใจว่าผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นแต่ก็เข้าใจว่าตื่นเต้นครับผมแล้วก็เข้าใจความตื่นเต้นของการเจอแบบเจอคนที่ชอบเพราะว่า
อะฮะ เออ ตกใจเออ เออ อืม ชอบเออ
เราก็เป็นแบบเวลาเจอเจอแบบศิลปินที่ชอบจริงๆอ่ะเราก็อยากจะแบบเข้าไปถ่ายรูปเราก็อยากจะอะไร
ใช่ใช่ใช่ ศิลปินที่ชอบใช่ใช่
อะฮะ
แต่ก็เอ่อทุกเรื่องราวมันก็มีหลายมุมหลายเหตุการณ์ก็
แสดงว่าเรา เราไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์ที่เขาโดนจู่โจมอะไรแบบ
เอ่อเป็นครั้งแรกครับผมก็เลยแบบเหมือนกับว่าผมเองก็เอ่อทำตัวไม่ถูกด้วยแต่โชคดีมีเอ่อพี่
ครั้งแรก เออ
staff ของ จี เอ็ม เอ็ม ที่อยู่แถวนั้นพอดีครับผมก็แต่ผมเข้าใจผมเข้าใจคนนั้นมากๆเลยครับผมว่าแบบมันเป็น moment ที่ตื่นเต้นแล้ว
เจอแล้วเขาเจอเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเจอเราด้วยใช่ก็ไม่
แต่จริงๆเหมือนพี่ภูวินทร์แบบโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบทวิตข้อความไปว่าเหมือนแบบไม่ต้องมาส่งแบบที่คอนโดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไปที่
ไม่ได้อะไรครับผม
บี ที เอส ก็พอเออแปลว่ามีคนไปเหรอคะ
ชานชาลาพอแสดงว่ามีคนที่ไป
คือวันเดียวกันเลยครับผมเอ่อคือพอดีผมเอ่อเอาของหลังจากที่ได้กีตาร์มาผม
วัน
เอากีตาร์ไปเก็บที่ห้องก่อนแล้วก็ค่อยไปงานต่อครับผม
เออ
ใช่ก็มันก็เลยเป็นเหตุการณ์เรียงกันวันนั้นเลยว่าเออเขาก็ไปไปที่หน้าคอนโดด้วย
จริงๆมันเป็นครั้งแรกไหมคะที่มีคนตามไปที่คอนโด
เป็นครั้งแรกไหมไม่ใช่ครั้งแรกครับผมแต่พอเหมือนกับว่าวันนั้นมัน
ก็มันหลายอย่างใช่
มีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเนาะก็เลยแบบเออผมก็
เตือน
ก็อยากจะบอกนิดหน่อยว่าเออนิดนึงนะเข้าเข้าใจแต่
อา อาจจะต้องเว้น เว้นระยะนิดหนึ่ง
ครับผมไม่แต่ถ้ามาเจอกันแบบบังเอิญเจอหรือมาเจอกันเวลางานอย่างเงี้ยผมยินดีมากที่จะแบบที่จะมานั่งคุยที่จะมาอะไรถ้าผมไม่รีบ
เออ อา อา
ครับผม
แต่จริงๆเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองไหมเพราะแบบเออแฟนคลับเริ่มรู้แล้วว่าแบบเออเรา
เออว่ากังวลไหม?
บ้านอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ตรงนี้นะ
เออไม่ค่อยเป็นห่วงครับเพราะผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเขาไม่ได้มาด้วยจุดประสงค์ร้ายครับ
อา
คนที่มาติดตามเราคนที่มานี่เราคือเขาอยากจะเขาอยากจะมาคุยกับเราเขาอยากถ่ายรูปกับเราเขาอยากจะเออมาช่วย support เราดังนั้นผมไม่คิดว่ามันอันตรายครับผม
แต่กับบางคนมันรู้สึกว่าไม่เป็นส่วนตัวไงภูวินแบบเออเดี๋ยวมาถ่ายรูปเรานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมว่าการที่เราสองคนมาอยู่ตรงนี้มันเสียสละความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วครับผมดังนั้นผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่คนที่มาอยู่ณจุดนี้ต้องรับให้ได้อยู่แล้ว เออผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรครับผม
แต่ก็อาจจะแบบขอให้มี limit นิดนึงว่าได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออก็
แต่เราไม่ได้
อย่างอย่างคอนโดอะครับผมก็
ใช่เออ เดี๋ยวที่พักส่วนตัว
เออ
อะไรเงี้ย อาจจะต้องเว้นให้นิดหนึ่ง
ใช่ครับที่พักส่วนตัวก็อาจจะนิดนึงครับผมใช่
แต่ก็ยินดีพร้อมเจอเขาตามงานตามอะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับถึงเจอในที่สาธารณะเวลาแบบมาเดินห้างหรือว่าเจอข้างถนนผมก็ไม่ได้อะไรครับผมก็ยินดีถ่ายรูปยินดีคุยกันครับ
เออ
แล้วอย่างปอนอ่ะเคยเจอเหตุการณ์
ครับผม
ปอน เออ
ครับผมใช่ผมก็อาจเจอเมื่อเดือนก่อนครับผมกับรถของผมจริงๆแล้วพวกเราสองคนก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับทุกคนครับแต่คือ
อา
อืม
ผมอาจจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของทั้งแฟนคลับแล้วก็ตัวเรามากกว่าเพราะว่าอย่างเช่นรถเราโดนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นของนอกกายอะไรเงี้ยมันโดนไปมันซ่อมได้ไงแต่ว่าถ้าเกิดเกิดอะไรอันตรายขึ้นกับแฟนคลับอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันอันตราย
อา
อืม
มากกว่ามันไม่คุ้มครับผม
เราถึง ไม่ถึงขั้นแบบว่าต้องมีมาตรการ
ครับ
หรือว่าคุยกับ เอ่อ คุณสตาฟทางค่ายว่า เฮ้ย ช่วยดูตรงนี้นิดหนึ่ง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เออ จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยมันมีพนักงานที่อยู่ในบริษัทแต่ผมเห็นว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาทำงานหนักกันอยู่แล้วก็แบบการเคลียร์งานกลับบ้านผมก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปส่งเดี๋ยวผมไปเองได้
อา เองได้ อ๋อ
ใช่แต่จริงๆแล้วค่ายก็มีมีมาตรการอยู่แล้ว
มีการ
มาตรการ
ครับผม
อยู่แล้วในการ
ใช่ครับ
ใช่
ดูแลพวกเราอยู่แล้ว
ใช่ครับผมใช่แต่เพิ่นวันนั้นผมผมบอกเขาผมเป็นคนบอกเขาเองว่าไม่เป็นไรครับ
อาไม่เป็นไร ไปเองได้
เออเดี๋ยวผมไปเองได้ใช่